ครับ อยากได้
ขอภาพเท่ๆเลยลุงโอเคครับสวย
ครับ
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 โอเคครับ
เล็ก ก็ดังครับ
ครับ
แคนเล็กกันนี่ครับ ก็เท่านี้แหละแคนเล็กเนาะ
ครับ ทำเองไหมครับ
ทำเองครับ
โอ้ครับ
ยายทำครับ
โอ้ครับ
ผมเป็นคนขายเขาเป็นคนทำครับผม
แล้วก็มาเดินขาย ครับ
คือเราทำมาจากนครพนมแล้วก็มาเดินขายที่นี่เลยใช่ไหม
ครับผม
รายได้แต่ละวันดีไหมครับในช่วงนี้
ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ ก็ พันกว่าบาทเลยแหละ
ปกติแล้วลุงจะมาเดินแถวชายหาดในช่วงไหนบ้างครับ
ผมจะมาตอนเช้า เดี๋ยวนี้มัน ร้อนจัดผมก็เลยมาค่ำหน่อย
แต่มาก็มาเดี๋ยวมาทุกวัน
ครับผมก็ออกจากนี้แล้วผมก็
ใครสนใจก็
ไปต่อที่ พัทยาใต้ขึ้นสองแถวไปอีก
ครับ
ตอนค่ำ กลางวันอยู่ตั้งเมื่อเดือนนี้ก่อน
ทำไมถึง
เพราะว่าตัวนั้นมันใหญ่นะ
ครับ
พัทยาใต้นะอันนี้มันก็ไม่แขกไม่เท่าไหร่ ซึ่งไอ้มันร่มต้นไม้เยอะนี่มันก็ไม่ร้อน
อืม
<laughs> ที่โน้นไม่มีต้นไม้นะ <laughs> ครับครับ
หายากแล้วเดี๋ยวเนี้ย การทำอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
แคนครับ
แคน
แคนใหญ่ครับ
เริ่มหายากแล้ว
ไอ้แคนเล็กก็มีครับ
ครับ
นี่ครับ นี่ครับ
แคนเล็ก
เราก็ซื้อไปฝึกครับมันก็มีโน้ตเครื่องผมก็ติดไว้โดเรมีนี่ครับเนี่ย
ครับ
ครับ
อันนี้เป็นของดั้งเดิมของชาว
ไออำเภอไอนาว่าจังหวัดนครพนมครับ
ครับ
ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็มีที่เดียวที่ใหญ่ที่สุดทำแคนทำบทโอ้ตั้งแต่อายุ22 ปีครับ
ก็คือเราก็เริ่มเล่นดนตรีพวกนี้มาตั้งแต่ตอนนู้นเลยใช่ไหมครับ
เล่นแต่ตอนโรงเรียนเลยครับ
อ๋อ
อยู่ป.3 ป.4 ช่วงนั้นแค่ป.4 ไหม <laughs> มันก็นานแล้วผมก็79แล้ว
ดนตรีแบบนี้นี่เขาเรียกว่าสไตล์ไหนครับลุง
ครับมันก็มีหลายอย่างครับเราจะเล่นเป็นเพลงอะไรก็ได้นะครับ
ที่ไหนครับ
ผมก็คนนครพนมครับอำเภอนาว่า ครับ
ครับ เราก็มาเดินขายอยู่ชายหาดเนี่ยครับ
ครับผม
อันนี้ขายยังไงบ้างครับลุง
ตัวนี้ผมขายก็ 2,500 ครับเป็นครับเป็นเงินก็500ก็มีครับ550เล็ก
2,500 อ๋อครับ
โหวตก็มีครับโหวตก็มี หลายอย่างโหวตก็มีนี่ครับโหวตใหญ่ นี่ครับ อันนี้250ครับ นี่ครับ นี่ครับโหวตอะไร
อันนี้